ทุกคนรู้หรือไม่ว่า หลังจากที่ทางด้านรถถังใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีน็อกทางด้านทาเครุแต่แต่แต่ทางด้านทาเครุได้เงินเยอะกว่าทางด้านรถถังนะ กระแสมวยดัง present ทาเครุได้เงินกี่บาทต่อหนึ่งไฟ หลังจากที่รถถังได้เผด็จศึกนักมวยญี่ปุ่นในเวลาเพียงหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือในไฟนั้นทางด้านรถถังได้เงินค่าตัวรวมโบนัสไปอยู่ราวๆสิบหกล้านบาทไทยเรียกได้ว่าไม่ใช่ค่าตัวที่น้อยๆเลย ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเสียอีกแล้วทางด้านทาเครุล่ะได้ค่าตัวจากไฟนี้หรือเงินจากไฟนี้เท่าไหร่ถ้ามองในมุมคนทั่วไปก็คงอาจจะคิดว่าก็เขาเป็นผู้แพ้นี่ก็คงต้องได้น้อยกว่ารถถังอยู่แล้วล่าสุดทางด้าน Beyond Kick สื่อกีฬาญี่ปุ่นคิกบ็อกซิ่งได้ออกมาเปิดเผยว่านักสู้แดนป่าดิบวัยสามสิบสามปีหรือทาเครุถึงจะเป็นฝ่ายที่โดนรถถังน็อกแต่ก็โกยค่าตัวในไฟดังกล่าวไปมากถึง แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบหกจุดแปด ล้านบาทไทยเชื่อว่าทุกคนก็คงต้องตกใจเหมือนผมก็ตลาดราคาของชีพบ้านเขามันอย่างนี้แหละนะแต่ผมคิดว่าใน rate ราคานี้และได้ตลาดญี่ปุ่นมาอยู่ใน ONE Championship ทางแอดมินคิดว่าทางบอสชาตรีคงขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกครับยังไงก็หวังว่าสักวันนักมวยไทยของเราจะมีค่าตัวแตะในระดับนี้บ้างอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe